พวกเราเป็น consult เราก็จะเข้าใจในกระบวนการใน business process ต่างๆ นอกเหนือจากการ implement ในส่วนของที่เป็น e-tax ธรรมดา สามารถไป consult เพิ่ม หรือไปปรับเปลี่ยนบางกระบวนการให้มันสะดวกยิ่งขึ้น สวัสดีครับ ผมจิตตินมิโรสายลีก็เป็น Product Owner ของ EZTax Solution อันดับแรกนะครับ eTaxInvoice เนี่ยมันเป็น solution ต้นๆสำหรับการทำ Digital Transform ทำให้องค์กรต่างๆ สามารถเริ่มต้นในการทำ Digital Transform ได้ง่ายขึ้น เราเปลี่ยนแปลงจากเอกสารที่เป็นกระดาษ เปลี่ยนมาเป็น electronic file จัดเก็บอยู่บนระบบ ด้วยเงื่อนไขของการทำให้ถูกต้องสอดคล้องกับเงื่อนไขของกรมสรรพากร มันเป็นเอกสารใบกำกับภาษี ถ้าใจความหลักสำคัญเนี่ยก็คือใบกำกับภาษีที่มีเรื่องของ tax เอาไปจัดเก็บอยู่ในเป็นเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ก็ง่ายต่อการสืบค้น ง่ายต่อการนำไปใช้ ง่ายต่อการจัดส่งต่อ รวมถึงระบบก็มีการทำ automate workflow ตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง จนถึงส่งกรมสรรพากร สิ่งที่ได้อันดับต้นๆนะครับ เรื่องของการลดงานซ้ำซ้อน จากการจัดเก็บจัดส่งมันก็จะอยู่ในกระบวนการที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง จัดส่งนี้ไม่ได้หมายความว่าจะส่งแค่กรมสรรพากรด้วย จัดส่งจนถึงผู้ที่เราจะนำส่งเอกสารไปให้ ก็คือในฐานะของผู้ซื้อ ในกรณีแบบนี้นะครับเวลาที่เรามีการให้บริการหรือเราการซื้อขาย เราก็ต้องออกเอกสารฉบับหนึ่ง อย่างเช่นใบกำกับภาษีส่งไปให้ทางผู้ซื้อใช่ไหมครับระบบเราก็ออกตั้งแต่ต้นทางเข้าพอระบบส่ง interface เข้ามาที่ตัว EZTax EZTax ก็จะ generate เอกสารพร้อมกับจัดเก็บ แล้วก็จัดส่งให้กับลูกค้าปลายทางให้ด้วย อันนี้แน่นอนว่าลดการซ้ำซ้อน หรือในกรณีที่ผ่านไป สาม เดือน ลูกค้าบอกว่าอยากจะขอเอกสารสำเนา ในกรณีเคสแบบเดิมที่เราออกเป็นเอกสารที่เป็นกระดาษ เวลาที่ลูกค้ามาร้องขอสำเนานะครับ เราก็ต้องไปปริ้นที่โปรแกรมต้นทางออกมาเป็นเอกสารใหม่ แล้วก็สแตมป์ว่าเป็นตัวสำเนาหรือตัว Copy แต่เคสแบบนี้เราสามารถทำง่ายรวดเร็วมากขึ้น โดยการเข้าไปที่เว็บไซต์ที่เราให้บริการ แล้วก็search เอกสาร แล้วก็กดส่งอีเมลให้กับลูกค้าปลายทางได้ทันที อันนี้คือลดการซ้ำซ้อน ลดค่าใช้จ่ายต่างๆ แล้วก็ลดระยะเวลาในกระบวนการเดิมๆ เรามีประสบการณ์ในเรื่องของการทำ business process ข้อดีของการเป็น consult เนี่ยเวลาที่เราเข้าไป implement ระบบ เราก็จะเข้าใจในกระบวนการในแต่ละกระบวนการของการออกเอกสาร กระบวนการของการทำบัญชี เราสามารถให้คำแนะนำได้ รวมถึงประสบการณ์ของพวกเราที่เราทำ implement ในส่วนของที่เป็น e-tax มาแล้วหลาย site หลาย solution แล้วเราก็จะตอบข้อสงสัยของทั้งทีมบัญชี ทั้งทีมการเงินได้อย่างเคลียร์ แล้วก็เรื่องของความรวดเร็ว solution ที่เราทำขึ้นมาแล้วเนี่ยเราให้บริการมาแล้วในหลายลูกค้า เราพัฒนามาแล้ว สาม ปี แล้วก็ให้บริการมาแล้ว สาม ปี ฉะนั้นมันก็จะมีการแก้ไขตัว issue ต่างๆ หรือ process ต่างๆ ที่มันไม่สะดวก รวมถึง business process ต่างๆ process แบบเดิมที่เป็นกระดาษ ต้องมีการแก้ไขเอกสารซ้ำหรือว่าทำการ cancel process เหล่านี้พอเปลี่ยนมาเป็น electronic solution ก็รองรับ business process เหล่านี้ไว้แล้ว รวมถึง ระบบของเราเนี่ยเราเรียกว่าเราเป็น EZTax Package พร้อมที่จะใช้งาน พร้อมที่จะทำการ implement ขึ้นระบบ เรามี template เรียบร้อยสำหรับให้ลูกค้าส่งมาให้งั้นสามารถขึ้นระบบได้อย่างเร็ว มี template ที่ชัดเจน มี field ที่ชัดเจน รวมถึง report บนหน้าเว็บไซต์ พร้อมที่จะใช้งานอยู่แล้ว การจะเป็น Service Provider ได้แล้วต้องผ่านกระบวนการในการตรวจสอบในการ audit จากองค์กรที่น่าเชื่อถือก็คืออย่างองค์กรของ เอ ดี เอ นะครับก็จะส่ง Auditor เข้ามาตรวจสอบ ก็ตรวจสอบในเรื่องของ Security ต่างๆ ทั้งเรื่องของตัวระบบ เรื่องของการ interface เรื่องของ Network เราได้ทำในเรื่องของตรวจสอบ Security ต่างๆ รวมถึงการทำ Pen Test ปิดช่องโหว่ต่างๆ ฉะนั้นเราก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจในเรื่องของ Security แล้วก็ในเรื่องของ Data รวมไปจนถึง Solution เราให้บริการบน Cloud ต่างประเทศก็คือ Amazon ซึ่งแน่นอนว่าเขาเป็น global brand การันตีของเขาเนี่ยนั่นคือระบบเขาเนี่ยข้อมูลไม่สูญหาย เอส แอล เอ ที่เขาการันตีให้กับทางเราเนี่ยคือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าข้อมูลไม่สูญหายระบบไม่ล่ม จะทำให้ลูกค้ามั่นใจนะครับในการจัดเก็บรวมถึงกระบวนการในการจัดส่ง เพราะว่า Service Provider นี่คือการเป็นตัวแทนส่งแทนให้กับลูกค้าส่งข้อมูลไปที่สรรพากร พร้อมกันนั้นเนี่ยตัว solution เราเองนะเราก็จะต่อยอดในการที่จะนำส่งเสร็จเรานำ response กลับมาแสดงที่หน้าเว็บ report ด้วยว่าเอกสารที่นำส่งไปนั้นสรรพากรได้รับครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว ปัจจุบันเราให้บริการเพิ่มในส่วนของเอกสารที่เป็น non-tax ที่ไม่ต้องส่งกรมสรรพากร แต่ว่าทางผู้ขายอยากจะส่งเอกสารเหล่านี้ให้กับทางลูกค้าด้วย system ของเรา เราก็สามารถนำส่งเข้ามาแล้วก็ส่งให้กับลูกค้าปลายทางได้เช่นกัน เป็น Automate Workflow เหมือนกัน เพียงแค่สร้างเอกสารที่ต้นทาง แล้วก็ส่งเข้ามา ระบบเราก็จะจัดส่งให้กับลูกค้าปลายทางได้ทันที นอกจากการส่งที่เป็นด้วยอีเมล เราเพิ่มอีกฟังก์ชันหนึ่งคือส่งด้วย เอส เอ็ม เอส ส่งเป็น ยู อาร์ แอล ไปให้กับลูกค้าปลายทาง สามารถกดลิงก์เข้าไปดาวน์โหลดได้เช่นกัน เนื่องจากว่าเราเป็น เอส เอ พี Consult เราเลยเข้าใจในส่วนของปัญหาของตัว เอส เอ พี เราเลยพัฒนาแอปพลิเคชันหรือโปรแกรม หนึ่ง ตัวสำหรับ SAP EZTax เพื่อเอาโปรแกรมตัวนี้ไป install บน SAP ของลูกค้า เพื่อทำการ mapping ไฟล์ ดึงไฟล์ออกมาที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ส่งขึ้นระบบ แล้วก็ generate แล้วก็ส่งให้กรมสรรพากร ตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับจะช่วยร่นระยะเวลาในการ implement ของฝั่ง เอส เอ พี ได้ง่าย นอกจากกลุ่มลูกค้าที่เป็น เอส เอ พี แล้ว ถ้าเราใช้เป็น อี อาร์ พี ตัวอื่นอย่างเช่น Microsoft Dynamics เอ เอ็กซ์ หรืออะไรก็ตามหรือ Oracle เราก็สามารถรับข้อมูลจาก อี อาร์ พี ตัวอื่นได้เช่นกัน โดยที่เรามี template การให้สำหรับในการส่ง Data ออกมา แน่นอนว่าประสบการณ์ของพวกเราเนี่ยเรา implement มาผ่านประสบการณ์ทางลูกค้าที่เป็นสเกลใหญ่ สเกลกลางด้วย volume เอกสารที่เป็นระดับล้าน เป็นระดับแสน ลงจนมาถึงระดับพัน พวกเรามีประสบการณ์เหล่านี้ เราสามารถตอบคำถามหรือช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆ รวมไปถึงการ improve business process ต่างๆ ให้กับลูกค้าได้ด้วย